มาครับ3คันนะฮะ ต่อกันเลยนะครับ ทีมงานฉลองเฟอร์นิเจอร์ครับ70ปะทะ95ครับ95ดันดีครับดันดี อันนี้แกะมาใหม่ครับ 70G Pro ตัวนี้นะครับ ไอ้หนุ่มคอไฟครับเบอร์1ครับ มาตรฐานครับมาตรฐาน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับรถไถสายลั่นเหมือนเดิมครับ มาดูรถเกี่ยวข้าวครับวันนี้อยู่กับคูโบต้า DC 70G Pro นะครับ อันนี้แกะมาใหม่ครับ แกะมาปีนี้เลยนะครับ ลุยข้าวนาทุ่งนาหนาครับมากัน3คันนะครับทั้งทีม ฝั่งนี้จะเป็น DC 95ครับ DC 95 GM นะครับ ดูครับ วันนี้มา3คันครับดัน คล่องๆเลยฮะ ดูครับดันแบบนี้เลยนะครับ ข้าวมะลิ105นะครับ ก็อีกคันหนึ่งก็70ธรรมดานะครับตัวเก่า คันนี้ก็195นะครับ ทีมงานฉลองเฟอร์นิเจอร์ครับ คันนี้ก็เกลียวดันนะครับ ทีมงานฉลองเฟอร์นิเจอร์นะครับนาโพนะครับ ใครอยู่เขตนาโพก็ติดต่อได้นะครับ มาตรฐานแน่นอนนะครับ อันนู้นก็จะเป็น 70G นะครับอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ดันอีกแปลงหนึ่งครับ ลุยกัน3คันแบบนี้เลยครับ สะเทือนทุ่งนะครับ ไปที่ไหนก็ลือเลยครับแบบนี้ นี่ครับ70ปะทะ95ครับ ดูครับฟางตกกลางร่องอย่างดีนะครับนี่ แต่งฟางตกครับ ส่วน DC 70 ก็ ตกกลางร่องมาอยู่แล้วครับเพราะว่า คูโบต้าปรับปรุงใหม่ครับ 70G Pro ตัวนี้นะครับ ก็แกะมาใหม่ครับน่าจะเดิมๆอยู่นะครับ เกลียวเหมือนเขาจะบอกว่ามันเป็นเกลียวดันมาตั้งแต่ศูนย์หรือไม่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่เห็นช่างคูโบต้านี่ ลงคลิปว่าเป็นเกลียวดันนะครับ นี่ครับสังเกตตัวใหม่จะ มีน็อต2ตัวครับทำใบตกฟางกลางร่องนะครับ เขาจะทำมาให้ตั้งแต่ศูนย์เลยครับเนี่ย ท้ายก็ยังไม่ทำตูดซิ่งนะครับ เขาจะทำท้ายแบบว่า แต่งมาให้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าดีไหมนะครับ 70G Pro นะครับ เบอร์3ครับคันนี้ฉลองเฟอร์นิเจอร์นะครับ ข้าวก็หนาๆล้มๆบ้างนะครับ มาดู 95 ครับ 95 คันนี้ก็ เกลียวดันนะครับ เบาะซิ่งนะครับเบาะซิ่งเท่เลยฮะ ไม่รู้ว่ายกฝาตู้ไหมนะครับคันนี้ก็ปากน่าจะ2 เมตร 40หรือเปล่านะครับ 95 ก็อุ้มตัน4ครับปีที่แล้ว เกี่ยวของผมไปขายนี่ตัน4พอดีครับ ตูดซิ่งโมดิฟายเองนะครับเนี่ย ตัดเอานะครับ น่าจะยกฝาตู้นะครับ ก็น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับก็ลุยกัน3คันนะครับ แป๊บเดียวครับ ยังไม่แยกกันครับผม ก็ ไปดีสไตล์คูโบต้านะครับ โอ้ครับ70เดิมๆครับ70น่าจะเดิมๆอยู่นะครับ แกะมาปีแรกครับ รถใหม่แกะกล่องนะครับอันนี้ ก็ฝนทิ้งช่วงแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มเร่งเกี่ยวครับเพราะว่าเหมือนฝนจะมาอีกครับ ข้าวล้มก็ไปได้นะครับ มาครับอีกคันกำลังมาครับ คันนี้หน่วยหนึ่งนะครับ ฉลองเฟอร์นิเจอร์เบอร์1ครับ ต้นฉบับครับคันนี้70ธรรมดาครับตัวนี้ มาครับแปลงนี้3คันนะครับ มาดูกันมันๆเลยนะครับ บอกเลยสะเทือน คันนี้ไอ้หนุ่มคอไฟครับ เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ ไอ้หนุ่มคอไฟครับเบอร์1ครับ70เป็นเบอร์3นะครับเบอร์3คันนี้95ครับ เบอร์2ครับ ก็ตามเวลาที่ออกมานะครับ95ดันดีครับดันดี นี่ครับ3คันแบบนี้นะครับ แป๊บเดียวครับราบเป็นหน้ากองนะครับ แต่ปีนี้จะกินยากหน่อยครับบางที่น้ำเยอะแล้วก็ล้มแช่น้ำครับ แต่ก็พอไปได้ครับ ค่อยไปเอานะครับ มาครับ มาครับ3คันนะฮะ ต่อกันเลยนะครับ เบอร์3ครับคันนี้เบอร์3น้องใหม่นะครับ คันนี้เบอร์1ครับ ไอ้หนุ่มคอไฟครับ คันนี้น่าจะไม่ได้ยกฝานะครับ หรือเปล่า ต่อดากกันแบบนี้ครับโอ้ มาตรฐานครับมาตรฐาน อ่ะคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำครับน้ำมิดแท็กแน่นอนรอชมครับ จัดไปครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ